จ้าพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเก็บผักเนาะค่ะเนาะ เก็บผักไปกินกับขนมจีนค่ะพี่น้องนี่ผักแพรวค่ะกำลังงามค่ะ มันก็จะเด็ดเลยค่ะ เด็ดได้เลยเนาะจ้ะเนาะเอามือเด็ดก็ได้เอากรรไกรก็ได้คันบ่อยากให้มันซ้ำเนาะค่ะเนาะ ปลูกกี่ปีก็ไม่ตายค่ะอันนี้ เด็ดยอดเนาะค่ะเนาะ ยามมันยาวๆเฮาก็เด็ดแล้วก็ไปเสียบลงดินเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็สิเกิดเป็นต้นไม้ขึ้นมาคือต้นนี้ค่ะพี่น้อง Ammy ก็เสียบไป บางต้นก็ตายบางต้นก็ยังก็ปลูกแซมกันไปเรื่อยๆค่ะ ทางนี้ก็สิเป็นใบหอมค่ะพี่น้อง Ammy ก็สิตัดไปใส่เลยค่ะ อันนี้ตัดกินใบตลอดค่ะ เอาไปใส่ไข่เจียวใส่อีหยัง ตัดจำต้นเลยค่ะพี่น้อง เอาไปใส่น้ำยาเนาะค่ะแบ่งไว้สองต้นให้เขาเลี้ยง ต้นเนาะค่ะเนาะอันนี้เหลืองแล้ว Ammy ก็สิตัด เอาอีกสองต้นค่ะพี่น้อง กินสดๆนี่แหละค่ะผักเฮาปลูกไว้ก็ได้กินค่ะ เอาหัวมันปลูกก็กินใบมันเนาะจ้ะเนาะ อยู่แต่กับข้าวกับน้ำคนออกมาแล้วค่ะตะคงตะไคร้เดี๋ยวอากาศดีก็สิได้ลงดินค่ะพี่น้อง ทางพี่ก็เป็นผักแพรวค่ะปลูกไปไหม ซี่มา ซี่ซี่ Che? No, no, sta a preparare pranzo, ma. Really, ciao. <laughs> Raccogliere insalata, ma. เก็บสลัดพี่น้อง สลัดแดงแล้วก็สลัดอันนี้เป็นหัวเลยพี่น้องโอ้ยงามคักเบิ่งแน่ค่ะ เห็นบ่พี่น้องมันไก่โพด เดี๋ยวมีกระสิเด็ดใบมันไปกิน อยากได้ใบเด็ดใบพี่น้อง หนึ่งใบ ใบอยากได้ใบใดก็เลือกเอาคันเราตัดเป็นต้นมันก็สิ ตายไว้เนาะมันก็สิเบิดไว้ก็กินใบมันเอาแล้วแต่เนาะค่ะเนาะ สองใบค่ะพี่น้องพอแล้ว ก็สิเอาสลัดแดงไปนำ นี่แหละค่ะคลิป Ammy ก็เฮ็ดแต่ข้าวพงกับข้าวกินไปจั่งซี้พี่น้อง สองใบพี่น้อง เก็บอีกพี่น้อง เก็บผักหอมมาเนี่ยโอ้ผักหอมกับเบิ้งค่ะพี่น้อง สิพา เบิ้ง Ammy ไปตัดอันต้นนี้มันมาตัดต้นแม่มันมาแล้วต้นอันลูกมันน่ะ ใหญ่ขึ้นมาค่ะพี่น้องเบิ้งค่ะ Ammy ตัดต้นเนาะตอนนี้น้อยพาไปเบิ้งแล้วพี่น้อง ใส่ละกิ่งมันสิหักอยู่ ตัดยอดหนึ่งยอดเนาะค่ะเนาะยอดแม่บัดนี้ลูกมันก็แตกออกมาเป็นสี่หากิ่งค่ะพี่น้องเบิ้ง สามสี่หากิ่งงามหลายพี่น้องพี่ ว้ายอ่ะเก็บเก็บค่ะพี่น้อง มีสิเก็บใบมัน เก็บใบมันไปกิน ได้แล้วพี่น้อง โอ้ยงาม กินกับป่นกับลาบกับเมี่ยงปลาสุดยอดเลยค่ะ อันนี้สิเอาไว้ให้มันเป็นหมากค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อหลังสิพามาเก็บอีกค่ะพี่น้อง เก็บแต่ผักแปลงเก่านี่ก็พอกินแล้วพี่น้องเอ้ย อ่ะ เก็บอันนี้อีกหน่อยนึงค่ะพี่น้อง สะระแหน่เนาะค่ะ กินกับขนมจีน แซ่บๆ จ้า ไปกินนำกันพี่น้องบัดนี้ จ้าพี่น้องมาต้มขนมจีนกันจ้า หม้อเดือดแล้วจ้าบัดนี้ หม้อเดือดแล้ว วันนี้ Ammy จะต้มตับเดียวพอค่ะ จ้าเพื่อนๆ ตอนนี้กะมาปรุงน้ำยากันเนาะจ้าเนาะ เมื่อกี้ Ammy ต้มปลาไปแล้วค่ะ พอปลาสุกเนาะค่ะเนาะ นี่ Ammy กะสิบดจังซี่ค่ะพี่น้อง อันนี้ต้มใส่เกลือเนาะค่ะ ต้มใส่เกลือไปแล้ว แล้วก็อันนี้เป็น เขาเอิ้นอีหยัง พริกแกงแดงสำเร็จรูปเนาะค่ะเนาะ สิบดใส่กัน เฮ็ดแบบง่ายๆค่ะพี่น้อง กินง่ายๆค่ะ บางคนก็สิเอาพริกแกงไปผัดใส่กะทิเนาะ สูตร Ammy ต้มปลาค่ะ สิเฮ็ดน้ำยาปลาค่ะมื้อนี้ มักละเอียดกะบดให้ละเอียด มักเป็นตอนกะกินแบบเป็นตอนจ้ะพี่น้อง บดลงไป โอ้ หอมเครื่องแกงค่ะพี่น้อง พริกแกง พริกแกงแดงเนาะค่ะ คันผู้ใดอันบ่มีเวลาใส่สูตรนี้สบายสุดค่ะ โอเค ได้แล้ว มีกะสิใส่ผงชูรสรสดีค่ะ มักหลายใส่หลาย มักน้อยใส่น้อยเนาะ มีมักหลายก็ใส่หลายค่ะพี่น้อง ชูรสเนาะค่ะเนาะ ตามมีตามเกิดค่ะ มักจังซี่แซ่บแน่นอนค่ะพี่น้อง เดี๋ยวคั่วให้เข้ากันก่อนนะคะ แล้วก็สิใส่กะทิค่ะพี่น้อง ใส่กะทิแล้วก็เติมน้ำ โอเค อ่ะ วางไว้ก่อน กะทิชาวเกาะค่ะพี่น้อง ก็สิมีทั้งหัวทั้งหางใส่ลงไปค่ะ มันเย็นค่ะ ก็สิแบ่งไว้เฮ็ดของหวานพร้อมพี่น้องครึ่งหนึ่ง อยากกินของหวานค่ะพี่น้อง กินของคาวแล้วก็ของหวาน เปิดอันนี้ขึ้นมากะ เขาเอิ้นว่าหยัง เปิดหนึ่งกระป๋องก็เฮ็ดให้ครบเมนูเนาะค่ะเนาะ ได้สองเมนูค่ะ หลายใจค่ะ เมนูคนหลายใจ โอเค แล้วก็สิใส่หอมใส่อีหยังอะตอนนี้ Ammy ก็ไปเก็บหอมกันค่ะพี่น้อง จ้าเพื่อนๆตอนนี้ก็มาจัดจานแล้วเนาะจ้าเนาะกับผักที่ Ammy เก็บมานั่นแหละค่ะ มีสลัดเนาะค่ะเนาะสลัดเขียว สลัดแดงเนาะค่ะผักแพรวค่ะสะระแหน่ ใบหอม ใบผักชีจ้าแล้วก็จะเขาเอิ้นอีหยังผักหอมหรือผักชีผักชีผักหอมเนาะค่ะเนาะแล้วก็ดอกมงดอกไม้ตามบ้านค่ะ ไปเก็บมาแล้วก็ประดงประดับได้ซ้ำนี่ค่ะพี่น้องดอกกุหลาบนี่ก็กินได้นะคะเด้อปลอดสารพิษ กินเป็นเอามาสวยงามแล้วก็กินกับก็ได้ค่ะพี่น้อง Ammy กินเบิดละค่ะ น้ำยาเนาะค่ะ น้ำยาก็เสร็จเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะก็เอาใบหอมแล้วก็บักพริก มาใส่ลงไปอีกค่ะ เพิ่มความแซ่บเนาะค่ะเนาะอ่ะตอนนี้ก็มากินกันเลยค่ะพี่น้องเบิ่งน้ำยาปลาค่ะไอออกหวนๆค่ะ สิกินแล้วเด้อจ้ะเบ้อดอกมงดอกไม้ก็กินเลยค่ะพี่น้องกินได้อยู่สองเทื่อพุ่นละค่ะน้ำจิ้มหลายๆเนาะค่ะเนาะน้ำจิ้มเพิ่นว่าน้ำเขาเอิ้นว่าอีหยังน้ำยาค่ะพี่น้องโอ้ยแซ่บๆค่ะพี่น้องโอ้ยมาเด้อจ้ะเด้อมากินน้ำกันค่ะจ้าสำหรับมื้อนี้ Ammy ก็ขอตัวไปกินข้าวก่อนเด้อจ้าเดี๋ยวมันสิเย็นก่อนไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณหลายๆจ้า กินกับดอกไม้สวยๆค่ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้ขอตัวก่อนจ้า สวัสดีจ้า